ช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อนะคะ จากพายุอิทธิพลนะคะของพายุรามาสูนะคะก็ส่งผลกระทบจากหลากหลายประเทศเลยรวมไปถึงประเทศไทยด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังนะคะจะอ่อนลงแล้ว แต่ว่าหลายจังหวัดก็ยังคงได้รับผลกระทบอย่างหนัก อย่างที่สกลนครเนี่ยฝนตกต่อเนื่องทำให้น้ำเนี่ยล้นคันฝายกัดเซาะถนนเชื่อมต่อหมู่บ้าน ประชาชนกว่า 4,000 นะคะ 4 คนนะคะ ก็ถูกตัดขาดด้วยนะคะ ซึ่งก็นอกจากนี้ก็ยังมีถนนที่ถูกตัดขาดจำนวนมากด้วยค่ะ พื้นที่หมู่ 3 บ้านโนนเรือตำบลนาหัวบ่ออำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนครได้รับผลกระทบจากภาวะฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้ฝายน้ำล้นที่อยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ ถูกกระแสน้ำกัดเซาะทำให้คันฝายที่ใช้เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างตัวอำเภอบ้านโนนเรือ และอีก 4 หมู่บ้าน ได้พังเสียหาย ส่งผลให้ประชาชนใน 5 หมู่บ้านกว่า 1,000 ครอบครัวประมาณ 4,000 คน ถูกตัดขาด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งให้ความช่วยเหลือ ส่วนที่จังหวัดนะคะอำนาจเจริญขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เฉลี่ยวันละ 15-20 เซนติเมตรทำให้ขณะนี้ระดับน้ำอยู่ที่ 5 เมตร 26 เซนติเมตร ทางเทศบาลตำบลชานุมานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามจุดสำคัญรวม 5 จุดสำหรับระบายน้ำในตัวเมืองหากน้ำโขงสูงขึ้นถึงจุดวิกฤต ด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประกาศเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง เตรียมความพร้อมป้องกันปัญหาน้ำท่วม และกำชับผู้ประกอบการเดินเรือโดยสารข้ามฟากไทยลาว ระมัดระวังอันตรายจากกระแสน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวกราก ด้านจังหวัดอุทัยธานี อิทธิพลของพายุรามสูรที่ทำให้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่ แล้วก็มีน้ำขังในแปลงนาส่งผลดีต่อนาข้าวนับพันไร่ ที่กำลังขาดน้ำในตำบลหนองฉาง และตำบลหนองนางนวลอำเภอหนองฉาง รวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงได้รับความชุ่มชื้นและรอดพ้นจากการยืนต้นตาย ขณะที่อ่างเก็บน้ำหลัก2แห่งคือ อ่างเก็บน้ำทับสะเหลาอำเภอลานสัก แล้วก็อ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วอำเภอห้วยคดยังคงมีน้ำน้อยไม่สามารถปล่อยน้ำไปช่วยพื้นที่การเกษตรได้ค่ะ ซึ่งก็มีการรายงานออกมาจากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของจีนนะคะว่าอิทธิพลของพายุรามสูนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอิทธิพลที่กำลังแรงที่สุดนะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ของจีนด้วยในรอบ
ค่ะ
41 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วตอนนี้ 17 คนด้วยกันค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้หลายพื้นที่นะคะ ยังจะต้องจับตาดูแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศให้ใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนของประเทศ อีกหน่อยนึงค่ะน้ำก็จะไหลลงมาสู่ภาคกลางแล้ว
ค่ะ